Advantage 4 นะคะ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงร่างกายสุภาพสตรีให้สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า Advantage 4 เนี่ยมี ส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็ช่วยเราได้อย่างไรบ้างนะคะ สารสกัดตัวแรกนะคะ เป็นสารสกัดที่มาจากโปรตีนถั่วเหลือง ที่เรียกว่าซอยโปรตีนนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะให้ไฟโตเอสโตรเจนเป็นเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิงตามธรรมชาตินั่นเอง เขาจะช่วยนะคะในเรื่องของหน้าอกผู้หญิงนะคะ จะมีหน้าอกเนี่ยอวบอิ่มฟูนะคะ แม้แต่ผู้หญิงที่หน้าอกหย่อนคล้อยไปแล้ว ก็จะสามารถกลับมามีหน้าอกที่อวบอิ่มขึ้นมาได้นะคะ ช่วยในเรื่องของ ลดการบีบตัวของมดลูกในขณะที่มีประจำเดือนนะคะ ช่วยให้ประจำเดือนไหลออกมาเป็นปกตินะคะ แล้วก็ลดอาการปวดท้องระหว่างมีประจำเดือนด้วยนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างมวลกระดูกนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของนะคะ ปรับอารมณ์แปรปรวนนะคะ ช่วยในเรื่องของลดอาการร้อนวูบวาบของผู้หญิงใกล้วัยทองนั่นเอง สารสกัดตัวที่2นะคะ ก็คือโสมตังกุยนะคะ โสมตังกุยหรือโสมหญิงนั่นเอง โสมหญิงนี้นะคะ เขามีวิตามิน B12 ซึ่งช่วยในเรื่องของความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดทั่วตัวเป็นปกตินะคะทำให้เม็ดเลือดแดงพาออกซิเจน แล้วก็พาสารอาหารไปยังเนื้อเยื่อ แล้วก็ไปยังอวัยวะต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยลดอาการผมร่วงได้ด้วยค่ะนะคะ คนเราเนี่ยเมื่อเกิดความเครียดมากๆนะคะ มาพร้อมกับอาการผมร่วงนะคะ เขาจะช่วยพา สารอาหารแล้วก็ออกซิเจนไปยังรากผมนะคะบำรุงรากผมทำให้ผมเนี่ยลดอาการผมร่วงลงได้นะคะ โสมหญิงหรือโสมตังกุยนี้นะคะ ยังช่วย เปลี่ยนฮอร์โมนเพศชายให้เป็นฮอร์โมนเพศหญิงด้วยนะคะ ดังนั้นจึงช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานของไฟโตเอสโตรเจนที่เรากล่าวไปเมื่อตอนแรกแล้วด้วยค่ะ สารสกัดตัวที่3นะคะเบต้ากลูแคนนะคะ เป็นสารสกัดจากยีสต์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานให้ร่างกายได้ดีที่สุดในโลกในขณะนี้นะคะ คนเรานะคะถ้าภูมิต้านทานผิดปกติ หรือที่เราเรียกกันว่าภูมิเพี้ยน เขาก็จะจำอวัยวะเนื้อเยื่อร่างกายของเราไม่ได้ เขาจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาทำลายเนื้อเยื่อทั่วร่างกายนะคะ อย่างที่เราเรียกว่าโรค SLE นะคะหรือถ้าเขาไปทำลายที่ไตนะคะก็จะทำให้เกิดไตวายทำลายที่ผิวหนังก็ทำให้เกิดโรคสะเก็ดเงินนะคะเบต้ากลูแคนนี้นะคะจะช่วยปรับภูมิต้านทานของร่างกายเราให้เป็นปกติก็เหมือนกับว่าช่วยป้องกันเราจากโรคเหล่านี้นั่นเองสารสกัดตัวที่ 4 นะคะ แอลกลูตาไทโอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งช่วยตับในการขจัดสารพิษและโลหะหนักจึงจัดว่าเป็นสารที่ช่วยดีท็อกสารพิษออกจากร่างกายนะคะสารสกัดตัวที่ 5 นะคะเป็นสารสกัดจาก pine bark สนฝรั่งเศสนะคะเขาจะให้สารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า OPC นะคะจัดเป็น super antioxidant ซึ่งมีความแรงกว่าวิตามินซีถึง 50 เท่าและยังช่วยทำงานร่วมกับวิตามินซีทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะผิวเด้งกระชับด้วยค่ะสารสกัดตัวที่ 6 นะคะ alpha lipoic acid จัดเป็น metabolic antioxidant ซึ่งช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดและยังช่วยลดอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในระหว่างเราออกกำลังกายด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกลูตาไทโอนในการช่วยขจัดสารพิษออกจากตับด้วยค่ะ จะเห็นว่า Advantage 4 นะคะช่วยบำรุงร่างกายสุภาพสตรีในทั้ง 4 ด้าน ด้านแรกก็ได้แก่ช่วยทำให้ผิวพรรณหน้าตาเปล่งปลั่งสดใสมีเลือดฝาดมีน้ำมีนวลนะคะ ด้านที่2นะคะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายช่วยขจัดเซลล์มะเร็งช่วยป้องกันเชื้อโรคด้านที่3นะคะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนลดอาการเครียดและอาการต่างๆของสตรีวัยทองช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกตินะคะแล้วก็ลดอาการปวดท้องของสตรีระหว่างมีประจำเดือนนั่นเองด้านที่4นะคะช่วยเพิ่มความกระชับนะคะช่วยให้ผนังช่องคลอดมีความกระชับช่วยกระชับหูรูดปัสสาวะช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในช่องคลอดและก็ช่วยหน้าอกให้อวบอิ่มฟูเป็นธรรมชาติซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นสุดยอดความต้องการของผู้หญิงเราทุกๆคน